พี่ล่ะคะ สนใจหนูเปล่า
น้องอย่าไปยุ่งกับพี่ดีกว่า พี่เป็นคนไม่ค่อยเข้าสังคมอ่ะพี่โลกส่วนตัวสูงเลย
หนูชอบคนโลกส่วนตัวสูงค่ะแบบพี่อยากให้โลกมีแค่เราไหมคะ
อันเนี้ยเมื่อกี้พี่แค่เกินจริงแล้วพี่เป็นคนฟุ่มเฟือยใช้เงินซื้อเสื้อผ้าวันเป็นแสนอ่ะหนูรับไม่ไหวหรอก
แต่หนูว่าเรื่องแฟชั่นเนี่ยมันไม่มีแพงหรือว่าถูกนะคะแบบผู้ชาย taste ดีหนูก็ชอบหมดอะค่ะ
พี่ขี้เมาด้วยอะไรเมาเมาพี่เอาหมดอะ
หนูว่ามันเป็นเรื่องปกติอะพี่เป็น feel พี่เป็นนักดนตรีมันก็ปกติหนูไม่ติดค่ะ
บางทีพี่สูบกัญชาด้วยนะ
หนูว่าจริงๆมันก็เป็นความเพลิดเพลินในแบบจิตใจเป็นปกติ
จะไปยุ่งกับพี่ดีกว่าพี่ขอร้องน้องพี่ไหวแหละ
แต่หนูชอบพี่นะคะ
เฮ้ย บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วบอกไปไกลๆกูเป็นเกย์กูเป็นเกย์
ผู้ชายผู้หญิงหนูก็ไม่ติดค่ะพี่
พูดอีกทีสิ
ผู้ชายผู้หญิงหนูก็ไม่ติดค่ะ
อืม
เฮ้ย มึงเป็นเกย์ มึงเป็นเกย์